เออมานั่งเล่นนี่อยู่อีกละ เด่นนภาไปไหน
อีเดนอาบน้ำ
มันยังบอกไปอาบน้ำพี่บอกแล้วเหรอว่าเขาจะฟังไปเอาของ
อีเดนอาบน้ำอยู่
เปิ้นส่งของมาฮื้อจะไปเอาของเนี่ยแล้วมึงมานั่งเล่นกระจายไปเลยห้องน้ำมีสองห้องไปอาบกะแหมห้องกันได้เหรอ
ส่งของ ส่งของอย่างมาฟังไปไหน
เปิ้นส่งของมาฮื้อเดี๋ยวจะไปเอานี่
ส่ง
บ้านเพื่อนนี่
ก็ยังมาฮื้อก่อส่งเคอรี่มาพี่มาที่บ้านน่ะ
เอาเปิ้นส่งมาลงบ้านเพื่อนพี่บอกว่าเอาไว้ฮะนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาคนเดียว
อ๋อพี่ก็ไปแล้วเดี๋ยวน้องอาบน้ำน้องอยู่บ้านท่า
มึงต้องไปเป็นกู้ พี่ไปเอาคนเดียวมาได้มันหลายอย่าง
เพื่อน้องไปตัว ไปเนี่ยใด
เออต้องไปตัวอีเดนก็จะไปมันอาบน้ำเลยอย่า
ไปตึกสามเนี่ย
ไปถึงสามหน้ากากครัวมันหลายอย่าง
น้องก็ไปตัวยกครัว
เออ
แล้วยังมาฮื้อประส่งในเมื่อครัวมันนักยังมาฮื้อประส่งเอ็กซ์เพรสเคอรี่ส่งมาที่บ้านเลย
หูแล้วแต่พี่บอกว่าเอาละไปห้านเดี๋ยวพี่จะไปเอาคนเดียว
พี่สาวจะไปเอาคนเดียว
เออจะไปเอาคนเดียว
กับเปิ้ลกับอีเดนอยู่บ้านหรอ
กับมึงกับอีเดนจะต้องไปช่วยกูเอาครัวอีล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาที่ไหน
ก็ไปเอาครัวเนี่ยไปมาส่งมาลงแม่นเพื่อนพี่เนี่ย
ยังมาส่งมาบ้านเฮาของมันนัก
ของเพื่อนเพื่อนจะเอามาส่งแล้วพี่ก็บอกว่าปะเป็นหยังเอาละไปห้านจะไปเอาคนเดียว
ไปเอาคนเดียวก็ขับรถไปแล้วบรอเปิ้ลกับอีเดนเนี่ยหยัง
กูจะเอามึงไปตัวกูบอกมึงแล้วเหรอว่าไอ้อีออเดสมึงไปตัวอีเดนนะพาไปตัว
เอาไปตัวแล้วมันจะไปเอาคนเดียวได้ไหน ของนักมาของน้อยเอา
กูนี่เฮ้ยเจ็บคอหมดละ
ของ ของนักก็เอาขึ้นมาส่งบ้าน จะไปเอาเนี่ยหยัง้
หูแล วเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวน้องจะลวดส่งเคอรี่มาต้องเอาละไปห้านพี่จะกายทั้งนั้นเดี๋ยวพี่จะไปเอาคนเดียว
ไปเอาคนเดียวก็ไปแลกจะมารอเปิ้ลกับอีเดงนั่นหยังก็ไปคนเดียวก็ไปเลย
มึงกึดเป็นอย่างใดเนี่ย
ก็พี่อย่าไปเอาคนเดียวอย่า
ก็ไปเอาคนเดียวกูเอาอีเดนไปตัวเอามึงไปตัว เฮ้ย
ไอ้มันไปไปคนเดียวอย่าง
แล้วครัวมันนะไปคนเดียวมันไม่ได้มีแล้ว
ความมันนักจะมาส่งมาบ้าน
เปิ้ลบอกแล้วจะส่งมาพี่ก็บอกเอาไว้ฮั่นจะไปเอาคนเดียวถึงจะไปทางนั้นอยู่แล้ว
นะ ก็ไปเอาคนเดียวเอาเด่นนภาก็อยู่โอเดสไปเนี่ยหยัง
แล้วมึงเข้าใจเป็นอย่างไร
ก็ไปเอาคนเดียว
ก็ไปเอาคนเดียวก็ถูกแล้วเหรอ
คือไปส่งมาบ้านกะ
โอ้ยเปิ้ลส่งมาแล้วของมีฮั่นแล้วคือไปเอาคนแล้วกูบอกว่ากูจะไปเอาคนเดียว อุ้ยมึงอาบน้ำไปอาบน้ำอย่างใดเนี่ย
และ และสรุปเพื่อเปิ้ลกับอีเดนไปตัวอีกเหรอ
ก็ฮือไปนะกะ
แล้วยายไปเอาคนเดียวยายไปเอาคนเดียว
มันเกิดเป็นอย่างใดของมึงกูบ่เข้าใจ
ไปเอาหลายคนเขาว่าไปคนเดียว
เฮ้ยของก็ส่งมาแล้วกูบอกเอาไว้ให้เลยเดี๋ยวจะไปเอาคนเดียว
อ่ะ ของเปิ้ลไปส่งไว้ที่เปื้อนฮันแล้วพี่จะไปเอาคนเดียว
ก็กูว่าบอกกูบอกเปิ้ลแล้วอ่ะเนี่ยใดอ่ะบอกจะไปเอาคนเดียวก็ต้องไปเอาคนเดียวนะกะ
อ่าไปเอาคนเดียวพี่ไปคนเดียวกับไปเอาเปิ้ลไปตัวใหญ่ๆอ่ะ
ก็ของมันหนักกูเอาอีเดนเอาอีโอเดนไปตัวเนอร์
เนี่ยเออ
ย คนกลัวนะกะแล้วมึงกดไอ้อย่างเนี่ยกูงงเฮ้ย
ก็ไปเอาคนเดียวแล้วเอาอีโอเดสเอาเดนนภาเป็นตัวยะหืองง
กูมึงกูไม่ กูจะอธิบายมึงอย่างไรเนี่ย
ไปเอาสามคนกะ
ไปเอาเองเนี่ยของไปเอาเองเปิ้ลบอกว่า
น้องต้องไปตุย
เอาเอาน้องมันต้องส่งมาแล้วเนอะพี่จะไปเอาคนเดียว
น้องต้องไปตุย
มึงต้องไปตัวอีเดนนภาต้องไปตัว
เด็ แต่พี่ไปเอาคนเดียว
กูจะพูด
คนเดียวก็ต้องไปคนเดียวกา
จะอธิบายมึงอย่างใดเนี่ย เฮ้ย
แล้วตอน
มึงเขาอย่างอู้บอกหูเรื่อง
ของมันนักก็ยังมือส่งมาบ้านเป็นการไปเอาบ่
ก็บอกเปิ้ลแล้วได้บอกเปิ้ลแล้วว่าเดี๋ยวพี่จะไปเอาคนเดียวไหนๆก็จะกลายไปตั้งนาน
แล้วนัดไปกี่โมง
กำเดียวเนี่ยขัดใจไว้เว้ยเฮ้ย
แล้วเอาเปิดไกเดนไปตุย
เออ
แต่ไปเอาคนเดียว หรือเปิดเขาอยู่ในรถรอย่าพี่เตียวไปคนเดียวย่า
มึงอย่างอู้บอกหูเรื่องเอ้ย เขาจะไปเอาเองเขาจะไปเอาเอง
เออไปเอาเอง
เอาไว้ฮะไปเอาเองน้องมาต้องมาเพราะพี่จะกลายไปหันอยู่แล้ว
พี่จะไปเอาคนเดียว
เออ
อ่ะพี่ก็ไปแล้วเปิ้ลอยู่บ้านรอ
มึงนี่อย่างเนี่ย
ก็ไปเอาคนเดียวอ่ะ
เออก็เป็นว่าครัวมันนักมึงอย่าไปช่วยกูกะเฮ้ย
สรุปไปเอากี่คน
ไปเอาคนเดียวของไปเอาคนเดียวมันจะไปกี่คนไปสามคนไปห้าคนไม่จะไปว่าอย่างเขาไปเอาคนเดียวอุ้ย
ไปเอาคนเดียวแต่ประเดี๋ยวเขาไปสามนะพี่
กูเข้าใจกับมึงนะ
เขาไปสามคนเขาไปสามคน
ได้ โอ้โหไปสามคนสี่คนกับไปเอาถือว่าไปเอาคนเดียว
เออไปเอาสามคน
ไปเอาคนเดียว
ไปเอาสามคน
เพราะว่าเปิ้ลมาส่งมาฮื้อต้องไปเอาคนเดียว
ไปเอาสามคนไปเอาสามคน
เฮ้ย อ้าย จับจับอ่ะหวยดิกา
ไปเอาสามคน
เฮ้ยโอ้หมูเลือกอีโอเดสอีเจสซิส
พี่สาวนะอุ้ม
อีเด